สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง fullmag นะครับ วันนี้นะครับ ผมได้รับการติดต่อจากท่านเจ้าของปืนท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เป็น FC ของผมเองนะครับ แล้วก็ได้เคยนำปืน กระบอกนี้มาให้ผมรีวิวครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับก็ ท่านเองก็ได้ส่งรูปภาพนะฮะแล้วก็วิดีโอมานะครับ เป็นปืนสมิทโมเดล10ซึ่งไปทำ hard chrome มานะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันโครงมันแตกร้าวได้ยังไงนะครับ แตกร้าวเมื่อไหร่นะครับ ทั้งที่ผมเองก็สอบถามนะครับว่าเคยใช้กระสุนอื่นนอกจาก.38 Special มายิงในปืนหรือเปล่า เขาก็ตอบว่าไม่เคยนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ทำให้ผมนั้น ข้องใจเหมือนกันนะครับ ว่ามันแตกได้ยังไงนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอเบื้องต้นกันนะครับ แล้วก็ อีกสักพักหนึ่งนะครับ ผมก็จะถ่ายทำตัวเต็มๆนะครับ ตัวรีวิวเต็มๆนะครับ ว่ามันเป็นอย่างนี้เพราะอะไรนะครับ เรามาช่วยกันวิเคราะห์กันก่อนล่วงหน้านะครับ ว่ามันแตกเพราะอะไรนะครับ ผมเองก็งงเหมือนกันนะฮะว่ามัน ปืนสมิทโมเดล10มันเป็นปืนที่โครงสร้างแข็งแรงมากนะครับ แล้วก็มันก็น่าแปลกใจว่าที่มันแตกเพราะอะไรมันตกหรือจะแตกหรือเปล่าหรือว่าอะไรก็เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันนะครับ วิเคราะห์กันเบื้องต้นก่อนนะครับ แล้วก็ก่อนอื่นเดี๋ยวไปดูคลิปวิดีโอก่อนนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่เราได้ดูคลิปวิดีโอกันแล้วนะครับ เพื่อนๆคิดว่ามันแตกเพราะอะไรนะครับ ก็ได้โปรดวิเคราะห์ออกมานะครับ แล้วก็ช่วยกันวิเคราะห์นะครับ แล้วก็แนวทางในการจะซ่อมแซม จะต้องทำยังไงนะซ่อมแล้วจะเหมือนเดิมหรือไม่นะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันออกมานะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็คลิปเต็มๆก็คงจะตามมาเร็วๆนี้นะครับ ก็รอสักครู่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็พบกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ